สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำน้ำมันเบรกสีนะครับ โดยใช้น้ำมันเบรกตัวนี้เลยนะครับ สีเดิมมันก็จะออกสีใสๆของ HP Brake .3 นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยว่าผมจะทำอย่างไร ก็เราใช้สีผสมอาหารเลยนะครับ สีที่เราต้องการสีอะไรก็เราสามารถซื้อสีนั้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเราก็เติมสีผสมอาหารลงไปเลยครับ ลองเติมทีละนิดนะครับ แล้วก็ลองเอาอะไรมาคนครับ ก็นี่ครับเราก็จะได้น้ำมันเบรกสีตามที่เราต้องการนะครับ แต่พอดีว่าของผมมันขุ่นๆกระปุกผมมันขุ่นเลย มันอาจจะสีไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าของเพื่อนเป็นกระปุกใสๆ เป็นปั๊มตู้ปลาใสๆ ก็จะสวยงามกว่านี้ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปของผมนะครับ นี่ก็เป็น EP แรกของผมนะครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามไว้เลยครับ ผมจะพยายามทำคลิปลงให้เพื่อนได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ คันนี้ก็เป็นเจ้าวิกเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆผมจะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงกันนะครับ ขอบคุณมากครับ